สภาพสังคมอเมริกัน พวกไร้บ้านไม่ต่างขยะมนุษย์ ถูกจับใส่รถบรรทุกจากรัฐหนึ่ง ไปเขี่ยทิ้งในอีกรัฐ ที่ไม่มีกฎหมายกีดกันคนพลัดถิ่น บ้างไม่ต่างหมาหิวโซ ซอกซอกออกคุ้ยเศษอาหารตามถังขยะ แล้วซุกหัวนอนข้างถนน ถึงขั้นปล้นชิงอาหารตามร้านค้าก็มีให้เห็น ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ คำตอบตรงตัว คือมนุษย์ สัตว์ กินผักหญ้า กินข้าวปลาอาหาร แต่สหรัฐหลงผิด คิดว่าผลิตอาวุธ ปั๊มดอลลาร์มากๆ แล้วจะเนรมิตเป็นข้าวปลาอาหารได้ แล้วหันมาดูไทยบ้านเรา ซึ่งเป็นประเทศส่งออกสินค้าอาหารเต็มสต็อก คนรอกินครึ่งโลก บ้านเรายังโชคดี การท่องเที่ยวช่วยไว้ นักท่องเที่ยวไหลมาชนิดทั้งโลกอิจฉา ว่าทำบุญแต่ปางใดไว้ ถึงคราวเขาตายกันโครมโครม แต่ไทยหน้านวลยิ้มได้อยู่ประเทศเดียว พ่อบนฟ้าพร่ำบอก เศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาอะไรก็พัฒนาไป แต่ห้ามเลิกอาชีพปลูกข้าวทำนาเป็นอันขาด และในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงสืบสานรักษาพัฒนาต่อยอดโครงการตามพระราชดำริ สืบสานด้านพอเพียง มีกิน มีอยู่ก่อนในขั้นต้น แล้วค่อยต่อยอดพัฒนาไปในค้าขาย สร้างรายได้เป็น รวยเงินล้านอย่างพอเพียง ระหว่างรวยแบบค้นถังขยะปล้นอาหารกิน กับพอเพียงถึงขั้นกินทิ้งกินขว้าง แถมมีให้กินตลอด 24 ชั่วโมง นึกเอาละกัน ว่าระหว่างผลิตอาวุธสู่ความฉิบหาย กับผลิตอาหารสู่ความยั่งยืน ใคร ระหว่างสหรัฐกับไทย Disrupt ถูกทางกว่ากัน